สวัสดีจาก สำนักงานเขตประเวศค่ะ ยินดี ยินดีต้อนรับ มีทางขึ้นของ คนพิการด้วยดีเนาะน้องพิงค์นะ รวดเร็วมากเลยค่ะทุกคนสำนักงานเขตประเวศ ทุกสิ่งอย่างรวดเร็วมาก ดีมาก นี่ สวนหย่อมเขาก็น่ารักนะน้องพิงค์เนาะ มีความเป็นดู พิงค์ไปทำอย่างนี้สิ <laughs> action หน่อย เออ น่ารักจังเลย สำนักงานเขตประเวศ ดีดีดีมา ทำบัตรประชาชนใหม่ทำแป๊บเดียวเสร็จเลยทุกคน เจ้าหน้าที่เยอะรวดเร็วทันใจมาก ประทับใจมากเลยค่ะ มีสวนหย่อมให้แบบ ร่มเย็นด้วย ดีจัง ยอดมะรุมหน้าแกงจังเลย เฮ้ยทุกคน ยอดบักรุม เป็นตาเอาไปหนึ่งไส้ปลาเนาะตาแซ่บ อันนี้กระจักดอกอีหยังเนาะ ลินดาก็ไม่รู้มันคือดอกอะไรนะทุกคน สำนักงานเขตประเวศ นี่คือต้น รวงผึ้ง ต้นรวงผึ้ง แต่ไม่เห็นดอก ไม่เห็นมีดอกเลยนะคะทุกคน อาจจะไม่ใช่หน้าที่เขามีดอกก็ได้ น้องพิงไปลูกอ่ะ เลิศเลิศเลิศมากเลิศเลิศเลิศมาก